สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยายเพ็ญให้ดูสถานการณ์ค่ะเพื่อนๆ กะว่าจะนั่งคุยกับเพื่อนๆตรงนี้ ไม่มีสมาธิเลยค่ะ และตรงนี้ ตรงที่ไม้ยาวๆเนี่ย เนี่ยค่ะ ตลอดทางเลย เดี๋ยวก็มีคนมายืน เมื่อก่อนนี้มันมีเก้าอี้มีม้านั่ง เขาเอาออกค่ะ เพราะว่ามันแดด เขาเอาไปไว้ใต้ร่มไม้ตรงโน้น แล้วคนมาเยอะแยะเลยค่ะเมื่อกี้นี่เลยต้องปิดกล้องว่าจะคุยกับเพื่อนๆสักหน่อย แล้วแดดมันก็แรงก็ มอง มองหาตัวเองในกล้องไม่เจอเลยค่ะ เพราะว่าแดดมันเผาค่ะ ให้ดูสถานการณ์รอบๆค่ะ สถานที่ตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยคนก็เยอะค่ะ ทุกม้านั่งไม่ว่างเลย อยู่ๆว่างเลยค่ะตอนนี้ แต่ถ้าเริ่มพูดเดี๋ยวคนก็เริ่มมาอีกค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ยายเพ็ญจะมา ตรงนี้เรื่อยๆค่ะ หน้าร้อนมาดูผักมาดูอะไร ปีที่แล้วก็มาหลายรอบค่ะเพื่อนๆ มาคนเดียว ปีนี้ก็มาคนเดียว น่าสงสารจัง <laughs> พูดเล่นค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คนอื่นเข้าไปเก็บเห็ดเก็บอะไร ยายเพ็ญไม่รู้จะไปเก็บเห็ดที่ไหนค่ะ เพราะว่าถ้าจะไปเก็บเห็ดก็ต้องรู้ป่า ที่นอร์เวย์น่ะ ต้องรู้จุดค่ะ เห็ดมันไม่เยอะเหมือนกับประเทศอื่น อย่างสวีเดนเดนมาร์กนี่เห็ดเยอะมาก ดูวิวไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แดดจ้ามากเลยค่ะเพื่อนๆ โหมองไม่เห็นกล้องเลยค่ะ มองคือแดดมันแรงจนแบบ ยังไงอะ ไม่รู้ว่าถ่ายอะไร เพราะว่ามันมองไม่เห็นหน้ากล้องค่ะเพื่อนๆ <laughs> คิดว่าคงจะ ได้อยู่มั้งเนาะ เห็นแต่เงาตัวเองมาสะท้อน เดี๋ยวยายเพ็ญจะไปหาที่นั่งใหม่ที่เงียบๆ มันจะได้มีสมาธิค่ะ ม้านั่งที่ เอ่อ อย่างนี้ที่ยายเพ็ญนั่งอย่างเงี้ยค่ะ มันมี มีหลายที่ มันมีที่เปลี่ยวๆด้วยค่ะ ที่นั่งคนเดียว ที่ไม่มีใครมายุ่ง แต่ตรงนี้นี่คนเยอะมากเลยค่ะ ไปไปมามา เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ <laughs> ดูเสื้อผ้าว่าเดี๋ยวนี้หน้าร้อนแล้วค่ะ ยายเพ็ญใส่เสื้อ รับลมร้อนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยายเพ็ญจะเก็บผักตั๊กแตนบนภูเขา แล้วบนภูเขานี้มันก็จะมีรถค่ะ มีรถมีลานจอดรถมีคาเฟ่ มีอาหารเครื่องดื่ม อยู่สถานที่หนึ่งบนยอดเขาเลยค่ะ แล้วบนยอดเขานี้ ถนนที่รถขับขึ้นมานะคะ เขาจะขับ กลางภูเขามีภูเขาลูกหนึ่งอย่างนี้ แล้วตรงกลางภูเขาน่ะเขาจะทำเป็น วงกลมค่ะหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้นแล้วรถเขาก็จะขับหมุนตามถนนหมุนขึ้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 นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำถนนตรงเลยแล้วมันจะชันอย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้เขาขับถนนขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปคือขับวน เขาเรียกขับวนเอ่อถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าถนนเกลียวมันเป็นเกลียวเขาทำเป็นเป็นเกลียวขึ้น ขับขึ้นตามเกลียวเลยค่ะเป็นถ้ำแล้วอยู่ในนั้นนะเอ่อมันก็จะมียักษ์อยู่ตัวหนึ่ง เขาไม่เรียกว่ายักษ์แต่ว่ามันเป็นยักษ์ฝรั่งเขาอาจจะเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ คือคือตัวตัวปีศาจหรือตัวอะไรนี่แหละ มันอยู่ในถ้ำตัวหนึ่ง คือประจำประจำเอ่อประจำที่นี่ของเขาอะค่ะ ชื่อดังมากเลยค่ะที่นี่ ใครมาที่นี่นะคะก็จะต้องมาเที่ยวที่นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วเวลานั่งเก็บผักอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มันก็จะวิ่งวิ่งของมันตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันก็อาจจะรบกวนเสียงนิดหน่อยค่ะแต่เดี๋ยวยายเพ็ญเก็บผักนะคะ <laughs> ผักตั๊กแตนเดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายให้ดูเลยค่ะ ยายเพ็ญมาเก็บสองรอบแล้วค่ะก่อนนี้รอบนี้เป็นรอบที่สามและเป็นรอบล้าหลังแล้วก็จะไม่มาเก็บอีกจนกว่าปีหน้าค่ะ รอบที่สามเดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายดูว่ามันขึ้นมาถึงขนาดไหนเพราะว่ายายเพ็ญไม่ได้มาพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆก็เริ่มถ่ายเลยค่ะตาเริ่มชอนเอ่อมันก็จะมีจากตรงนี้ถึงนู่นเลยเดี๋ยวยายเพ็ญถ่ายให้ดูก่อนนะคะก่อนที่ยายเพ็ญจะเก็บค่ะ